สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมปีกนกสีแดงนะครับอ่ากางเกงนั่นเองนะครับกางเกงมีอยู่อ่าสองสีนะครับก็ตอนนี้ก็มีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเนาะปีกนกแดงกับปีกนกเงินนะครับอ่าก็กิจกรรมได้เข้ามาใหม่นะครับมีทั้งชายและหญิงนะครับผู้หญิงก็ประมาณนี้เลยกางเกงนะครับอ่าหน้าล็อบบี้ที่วอปใส่อยู่เนาะที่ว่ามีทั้งสองอย่างแล้วแหละนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับไอเทมปีกนกแดงปีการาตีนะครับก็คือที่ไปเสิร์ฟก็คือจะมีแว่นตาแล้วก็มีเสื้อแล้วก็จะมีรองเท้าของปีกนกเนาะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยเข้าไปก็คือแบบยังเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ก็คือแบบว่ายังไม่มานะครับจะเป็นประมาณนี้กิจกรรมเนาะทุกคนก็ดูเอานะครับว่าเห็นไหมคนนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูว่ากิจกรรมมันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับอืมกิจกรรมอ่ะมันจะเป็นรูปแบบที่แบบว่าให้เราสุ่มสองข้างนะครับแล้วก็จะมีแบบ free time หรือว่าอ่าช่วงลดเวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าทุกคนอาจจะไม่ผ่านเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะอืมนะครับก่อนที่เราจะดูนะครับวันนี้ก็จะมี top up นะครับผมเติม top up สี่เก้าเก้านะครับรับกระเป๋านะครับผมฉลองห้าปีนะครับอ่ากระเป๋าตัวนี้เลยนะครับซึ่งพี่ก็มีแล้วแหละนะครับ gm ก็ได้ทำการส่งมาให้รีวิวเนาะก็มีแล้วนะครับสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะทุกคนบอกเลยนะครับแนะนำให้แบบว่าเติมไว้นะครับถ้าไม่เติมเนี่ยเดี๋ยวจะพลาดนะครับเออพลาดได้ดอนนะว่าเพราะว่าเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับทุกคนนะมีสามเลเวลนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสามเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับตรงลงตรงมานะครับอ่าเห็นปะเออนะครับก็สวยเหมือนกันเนาะโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ากิจกรรมปีกนกแดงนะครับมีทั้งชายและหญิงนะรอบนี้นะครับมาทั้งคู่นะครับซึ่งหลายๆคนก็ชอบนะครับเนี่ยอย่างนี้สีแดงนะครับอ่านะครับก็สวยเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบไหนนะครับตามพี่บอมมาเลยนะครับก็เป็นคลิปจากพี่บอมนี่แหละใน YouTube นะครับอ่านี่กิจกรรมมาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับนี่ทุกคนจำได้ไหมคุณคนไหมคาตานะตอนนั้นเนาะอ่านะครับก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับนี่มันจะมีแบบว่าเปิดอีกสิบครั้งเพื่อลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็เปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวดูนะอ่าเดี๋ยวดูเปิดนะครับแต่แต่ราคาไม่ไม่เท่านี้นะราคานี้แพงนะครับแต่อันนั้นไอ้มารอบนี้น่าจะไม่แพงนะครับอืมเดี๋ยวเราดูเนาะอ่านะครับเดี๋ยวเรากดอีกสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นรูปไฟขึ้นอะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวกอไปก่อนนะครับอ่านี่ได้ได้ก่อนเนาะอ่า มันจะมีแบบไฟไฟลุกโชนขึ้นนะครับนี่ได้ง่ายวะเนี่ยเห็นปะเห็นรูปไฟป่ะทุกคนนี่แหละมันจะเป็นไฟลุกโชนมันเป็นว่า fever time นะครับก็คือแบบลดครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปสุ่มได้นะครับอ่าประมาณนี้เลยกิจกรรมนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อืมประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมแบบ เป๊ะเลยประมาณเนี้ยครับทุกคนนะเดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่ามาเนาะก็ประมาณเก้าโมงครึ่งถึงว่าสิบโมงนี่แหละเยี่ยมบอกนะครับที่จะมาเนาะแล้วก็กิจกรรมสายฟรีนะทุกคนอย่าลืมนะครับอืมตรงนี้นะ อย่าลืมเด้อเก็บโทเค็นนะครับสอนเก็บอยู่นะครับแบบว่าเก็บแบบได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สอนแล้วนะครับมาแลกแบบว่าร้านค้าเนี่ยร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยมาแลกได้แล้วนะครับก็คือมีกระทงกระทะได้แลกได้ละอืม ส่วนตัวก็เก็บไว้ก่อนเอาไว้แลกชุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะก็เก็บไปเรื่อยๆครับผมเนาะแต่วันนี้ก็คือได้ เอ็ม โฟร์ ฟรีนะทุกคนเนี่ยภารกิจที่สองเนี่ยได้ เอ็ม โฟร์ นะเล่นสิบห้านาทีเดินทาง สองพัน เมตรแล้วก็สังหารสามคนนะครับจะได้ เอ็ม โฟร์ ถาวรนะครับตัวนี้เลยนะฮะ damage หนึ่งระยะ หนึ่งนะครับอ๋อโหโคตรจะดีนะครับแจก เอ็ม โฟร์ ถาวรนะครับวันอื่นๆก็ไม่มีถาวรเนาะอันอื่นๆเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับสามวันนะครับอืมก็สายฟรีนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับของรางวัลก็ประมาณนี้แหละเขาก็มีบอกอยู่เนาะโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้แหละมั้งสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมกิจกรรมวันนี้เออวันนี้วันนี้ไม่ไม่ไม่ขาดไม่ขาดวันนี้นะครับก็ลงเล่นให้ครบสี่เกมนะครับก็จะได้เสื้อ Attack All Round แล้วนะครับอ่าคือที่บอมใส่ทุกวันนี่แหละทุกคนนะครับที่บอมใส่ให้ดูเนี่ยเห็นปะ เออนะครับทุกคนจะได้แล้วนะครับสำหรับเสื้อ Attack All Round เนาะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะทุกคน ลงเล่นแค่สี่เกมเองนะครับก็ลงเล่นได้ตั้งแต่วันนี้แหละวันที่หกถึงวันที่เจ็ดนะครับผมก็เล่นปุ๊บก็รับได้เลยแหละถาวรนะครับผมเข้ากระเป๋านะครับใครไม่เล่นนี่ถือว่าพลาดหนักเลยนะครับทุกคนเนาะก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tbom Channel คนดีด้วยละกันขอบคุณมากนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคฮะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการเติมเพชรนะครับผมก็แนะนำเว็บนะฮะ tipme ดอท คอม หรือว่าเติมเกมของ Garena นั่นเองนะครับทุกคนเนาะทุกวันจะมีส่วนลดให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี นะครับผมเกมของ Garena ทั้งหมดนะครับมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับก็สามารถมาเติมได้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยใน Google นะครับพิมพ์ไปเลยว่าเติมเกม ดอท คอม นะครับเจอได้นะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมได้เลยนะครับทุกคนอย่างนี้อย่างนี้นะครับอ่าก็ติ๊กไปเข้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยเติมได้เลยนะครับง่ายๆนะครับทุกคนก็สามารถเติมได้ทุกคนนะครับแล้วก็ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอเค
โอเคฮะวันนี้เราอยู่กับเว็บพี่นุกเกอร์นะครับบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเว็บนี้นะครับบอกเลยว่ามีเครดิตทุกวันนะครับหน้าแฟนเพจนะครับเราสามารถคลิกดูด้านล่างใต้มุมขวาได้เลยนะครับอ่าคลิกดูตรงนี้เลยนะครับก็คือแจกทุกวันนะครับบอกเลยเนี่ยเห็นไหมสิบชั่วโมงแจกไอดีเนี่ยนี่นะครับก็มีหัวค้างคาวมีหมวกเอฟอะไรเยอะมากนะครับมีการันตีแน่นอนนะครับบอกเลยดูนะครับมีแจกทุกวันสิบชั่วโมงเห็นไหมเออนะครับบอกเลยว่า ของจริงนะครับเพจพี่นุกจริงๆเลยนะครับพี่นุกเกอร์นั่นเองทุกคนเคยรู้จักแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บนะครับที่เราจะสุ่มนะครับอ่าพี่บอมไปเติมเครดิตมาละพี่บอมเติม point ไปที่ร้อยนะครับเขาบอกว่าสุ่มไม่มีเกลือเนี่ยนะครับดีสุดนะครับผมก็จะไปสุ่มกันนะครับชุบนะฮะแล้วก็เข้ามาสุ่มชิ้นเดียวนะครับหรือว่า ไอ ดี ชิ้นเดียวเนี่ยนะครับอ่าให้เราแบบว่าเลือกนะครับพี่บอมจะขอเลือกหมวก F ละกันนะครับอ่าแล้วก็จะสุ่มนะครับเห็นไหมเออนะครับทุกคนนะครับเออนะครับก็คือกดสุ่มไปได้เลยนะครับทุกคนเห็นปะมีอยู่ ไอ ดี เดียวนะครับยังไงก็ได้ทุกคนดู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  นะครับหมุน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 นะครับเป๊ะ ยินดีด้วยคุณได้ ไอ ดี หมวก F นะครับทุกคนดูนะครับโอ้โหนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเนี่ยนะครับทุกคนถามว่าแล้วได้แล้วได้ยังไงนะครับเราก็ไปดูที่แบบว่าสุ่มไม่มีเกลือนะครับอันเดิมเนาะแล้วเราก็เลื่อนอันเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ทุกคนข้างล่างเนี่ยผมขอเซ็นเซอร์นะทุกคนเนี่ยได้จริงๆนะขออนุญาตเข้าให้ดูแล้วกันนะครับตามพี่บอมมาเลยโอเคฮะนี่ก็จะเป็น ไอ ดี หมวก F นะครับเป็นไงครับทุกคนบอกแล้วว่าได้จริงๆนะครับทุกคนลองไปสุ่มดูนะครับแค่หนึ่งร้อยบาททุกคนก็ได้หมวก F หรือว่า ไอ ดี หมวก F มาเล่นห้องไฮไลท์แล้วนะครับใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไปเลย